โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะและวันนี้ผมมาอยู่กับพี่ในเกม Five Nights at Freddy ในภาคที่ 2 กันแล้วนะผมว้าว ก็นะผมรู้สึกว่าต้องบอกทุกคนเลยว่ากระแสตอบรับจากที่พี่เล่นภาคแรกไปนะผมอันนี้เป็นช่องใหม่นะผมเรียกได้ว่ามีคนดูแบบเป็นพันเนี่ยพี่ก็ถือว่า คือดีใจมากแล้วนะผมที่ทุกคนยังแบบว่าเข้ามาดูกันนะผมทั้งผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่านะผมจากช่องของพี่ช่องหลักเนาะก็ขอบพระคุณมากจริงๆครับผมมันก็เลยทำให้พี่กำเนิด ภาคที่2ขึ้นมานะผมทุกคน ว้าว ก็ต้อง คือยังไงอ่ะทุกคนเห็นพี่แบบบ่นไดโนเสาร์ไม่พออยากเห็นกูเป็นบ่นผี <laughs> ฮะเห็นพี่บ่นไดโนเสาร์ไม่พออยากเห็นพี่บ่นผีอีกหรือไงฮะทุกคน แค่ภาคแรกนี่พี่ก็จะไม่ไหวแล้วนะหัวเล่นเกมผียังไงให้หัวร้อนนะผมก็มาดูช่องนายปามี่ฮะทุกคนจะ <laughs> แล้วคุณจะรู้ครับผม อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนแล้วก็ครอบครัวคนที่เรารักดูด้วยนะผมก็จะได้กรี๊ดไปตามๆกันครับผมโอเคครับผมทุกคนมา นิวเกมกันเลยครับผมกูพูดเยอะแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นภาคที่2เลยนะผมก็จะเป็นเจ้าเฟรดดี้ชิกกี้แล้วก็เจ้าไอ้ม่วงนะผมไอ้บอนนี่นะผมมันชื่อชิก้านะทุกคนอันนี้ทุกคนก็รู้อยู่ใช่ไหมครับผมเห็นมีคนมาบอกแต่พี่ชอบเรียกมันว่าชิกกี้ เที่ยงคืน คืนที่1เดี๋ยว มึงจะไม่บอกเล่าอะไรกูก่อนเลย <laughs> จะไม่บอกเล่าอะไรพี่ก่อนเลยเหรอ ชิบหายแล้วครับผม มันเป็นห้องแบบใหม่ว่ะ
Hello? Hello, hello? Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
อ่ะ
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
อ้อ มันบ
Now, I want you to forget anything you may have heard
อกเรื่อง เกี่ยวกับว่าที่ เป็นร้านใหม่อะไรแบบ
about the old location.
คือบอกวิธีการเล่นใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่พี่ชอบ ปิดเสียงไง
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
ไม่ใช่อะไรครับผมกูฟังไม่ออกฮะ <laughs> ไม่ใช่ปิดเสียงโจเทพที่ไม่ฟังเขา
Was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you,
ฟังไม่ออก ครับผม อันนี้ไฟเหรอ โอ้มันมีออกช่องนี้ด้วยเหรอโอ้โห
Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
ออกช่องนี้ ด้วย โอ้โห
They've spent a small fortune on these new animatronics.
ชิบ หายแล้วต้องดูข้างหน้าไม่พอกูยังต้องดู
Facial recognition,
ช่องนี้ด้วย
advanced mobility.
อันนี้อะไรอ่ะ กด control
They even let them walk around during the day.
ใช้ ไฟฉายอ๋อ
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly,
โอเคภาคแรกครับผม
they're all tied into some kind of criminal database so they can
จะหยุด พูดได้ยังเนี่ย ภาคแรกคือเรา
detect a predator a mile away.
ไม่ได้ใช้แป้นพิมพ์เลย นะคือโยกอย่างเดียวใช่
Heck, we should be paying them to guard you.
ไหมอันนี้เปิดไฟ
Now, that being said,
ครับผม flashlight ก็คือ
no new system is without its
อันนี้คือพลังงานใช่ไหม
kinks. You're only the second guard to work at that location.
พลังงานเหลือเท่าไหร่ครับผมอ๋อ อันนี้ไฟฉายเผื่อมัน
The first guy finished his week, but complained about
มาข้างหน้า อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วให้กูครอบอะไรล่ะเนี่ย
conditions. We switched him over to the day shift.
เฮ้ยเหมือน ตอนพี่เข้ามาตอนแรกอ่ะ
So, hey, look at you, right?
มันให้พี่ครอบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
อะไรกันครับเนี่ย
Now, from what we know, that should be impossible.
มึงจะพูดไม่จบอีกเหรอ
That restaurant should be the safest place on earth.
<laughs> นี่ตี 1 ของคืนที่ 1 แล้วเฮ้ย
So while our engineers don't really have an explanation for this,
มี ไฟซ้ายขวาโอเคโอเคแล้วก็ดูตรงนี้ใช่ ไหม
the working theory is that
เผื่อมีตัวอะไรมาใช่ไหมโอเค อย่าใช้แบตเยอะทางขวาดูกล้องเหมือนเดิมครับ
the robots were never given a proper night mode.
ผมอันนี้เป็นแคม 9ครับผม
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
รู้สึกว่าชิก กี้นะ
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
ผมเฟดดี้แล้ว ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยมา ใหม่เหรอ ไม่ใช่บอน นี่ว่ะ
So our temporary solution is this.
อุ้ย ไอภาคแรกนะ ผมมันจะเป็นสี
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
ขาวดำใช่ ไหม อันนี้ออกจะ มีสีสัน หน่อยครับผมทุกคน
So just every once in a while,
โอ้โหแล้วกล้องมันจะเยอะไปไหนเนี่ยอันนี้พี่อยู่นี่
flick over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
ใช่ไหม ดู 5 ดู 6 ก็พอครับผม ดู 1 ดู 2
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect
ไม่ต้องดูไกลๆฮะ 9 ก็คือห้องมันครับผม นี่ก็บ่นไม่จบเลยชิบหาย
one of them.
<laughs> บ่นแข่งกับกูเลย
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
10 12 7 4
You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you in your suit.
2 8 3 2 5 6 โอเค ไอ้พวก นั้นมันจะต้องเดินตัดห้อง นี้มาก่อนถูก
So hey,
ไหม
we've given you an empty Freddy Fazbear head.
อันนี้พี่ขอดูก่อน นะผม
Problem solved. You can put it on any time
เฮ้ยตี 2แล้วยังไม่มีอะไรมา หลอกกู เลยเหรอ
and leave it on for as long as you want.
เหงานะเนี่ย
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
<laughs> ปากดีแต่ซีรีส์เขาให้กู เหงา นะเนี่ยเฮ้ย
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
ทุกคน โอเคครับผมมีพัดลมฮะแล้วก็มี
You may have noticed there are no doors for you to close.
กระดาษมีหลอดทีวีกดได้ไหม
<laughs>
ไม่ได้ครับผม
But hey, you have lights, and even though your flashlight cannot add power,
เดี๋ยวนะ
the building cannot. So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden.
เฮ้ ยตรง เนี้ยมันมีอะไรตกกระจาย
Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
อะ
Keep the music box wound up, feed the cake.
อะไรวะ
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
อะไรอะเฮ้ยมันมีเครื่องหมายตกกระจายอะทุกคน พี่ต้องดูเลยวะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนายเราเพิ่งเล่นมันมีตัวออกมาแล้วเหรอโอ้โหกูยังไม่รู้เลยจานเล่นน่ะ <laughs> อย่าเพิ่งหลอกดิโอ้โหอ๋อไอตัวนั้นออกมาแล้วตัวหนึ่งครับผมอ๋อพี่พอเข้าใจแล้วมันออกมาตัวหนึ่งนะตัวสีฟ้าผมออกมาต้อนรับเพราะว่าเป็นตัวใหม่ใช่ไหมอาชิกี้ลูกรักพี่อยู่นี่ครับผมเฟรดดี้ยังอยู่ที่เดิมแล้วทำไมพี่ต้องดูกล้องแล้วเห็นพวกมันบ้างนี่วะถูกปะ หุยแล้วแบตเยอะขนาดนี้จะทำไงให้ไฟหมดครับเนี่ย <laughs> ปากดีแต่ซีรีส์เขาให้เดี๋ยวเหมือนภาคแรกเราไอชิบหายไอฟ็อกซี่วิ่งมาทุบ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 แบตกูหมดเลย กว่าจะผ่านนะฮะผมทำไปได้ ใครยังไม่ได้ดูภาคแรกแล้วผมย้อนกลับไปดูเลยนะฮะฟ็อกซี่มันโกงพี่ครับผม โกงแบบน่าเกลียดอะทุกคนเอาโกงแบบน่าเกลียดอะบอกเลย กูก็บ่นอยู่นั่นแหละไม่ดูผีเลยบ่นไม่ดูผีเลย ก็ไอตัวนั้นมันออกไปแล้วแล้วมันไปอยู่ไหนนะกล้องก็ไม่เห็นเลยอะ อันนี้คือช่องลมใช่ไหมอ๋อถ้าเกิดมันมีโผล่มาในช่องลมก็รู้เรื่องครับผม เราค่อยมาดูไฟเนาะ เฮ้ยทุกคนคืนแรกตี 4แล้วนะ <laughs> เอาเขาไม่อยู่จริงๆล่ะไอ้ชายคนนี้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวพี่ขอลองอีกรอบแล้วกันนะทุกคนเมื่อกี้พี่ไม่รู้จริงๆฮะมัวแต่แบบบ่นนะผมไม่ได้ดูเลย เมื่อกี้มันกระโดดออกมาได้ไงวะตัวเมื่อกี้อะไม่รู้จริงๆครับผมพี่ไม่ได้ไปหาข้อมูลหรืออะไรเนาะอ๋อมันเปิดไฟฉายได้นี่หว่าในกล้องเห็นไหม กด please hold control นะผมกูก็ไม่ได้อ่านตอนแรกเนี่ยพอมันข้อความมันหายไปแล้วไงพี่ก็เลยไม่รู้ว่าผมตอนแรกอ๋อมันกดไฟฉายดูกล้องได้ครับผมโอ้โหกูก็ว่าอยู่ทำไมกล้องมันมืด เนี่ยมันกด control ค้างเพื่อดูได้โอเคไฟก็จะมาใช้กับพวกนี้ใช่ไหมส่วนไอตัวที่มันออกมาแห่พี่เนี่ยพี่ไม่รู้จริงๆครับผม คือถ้าพี่ไปเล่นแบบว่าไม่ถูกใจใครพี่กราบขออภัยไปณที่นี้เลยนะผมคือต้องบอกว่าถ้าเราพี่ไม่ได้หาข้อมูลหรืออะไรก่อนไงบางทีพี่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่ายังไม่อยากโดน spoil ว่าต้องทำยังไงกับมันเนาะแต่การเล่นก็ควรจะรู้บ้างใช่ไหม <laughs> คือทุกคนต้องเข้าใจว่าถ้าทุกคนไม่ได้ไปดูช่องอื่นหรือว่าไม่หาข้อมูลมาก็ต้องงงๆแบบพี่แหละใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นรอบแรกของพี่ครับผมใจเย็นๆเดี๋ยวรอบสองเนี่ย มันต้องได้แหละแต่เดี๋ยวก่อนไอตัวเมื่อกี้มันออกมายังไงวะพี่ขอคิดวิเคราะห์นิดนึงครับผม มันจะออกมาประมาณตี 3ตี 4เพราะฉะนั้นพี่ต้องหาก่อนว่ามันออกมายังไง โอเคครับผมเราเปิดไฟฉายดูได้ฮะ กูก็ว่าอยู่ตอนแรกก็ส่องส่องไปเถอะเปิดแต่กล้องไม่เปิดไฟฉายจะเห็นได้ไง มีซากหุ่นยนต์เต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อมันมีบอกว่าอะไรเนี่ย music box ให้กดค้างไว้อะผม กล้อง11ให้กดค้างไว้ เหมือนจะมีคนบอกพี่ในคอมเมนต์ไหมอันเนี้ยแต่พี่แบบว่าอย่างที่บอกพี่เลี่ยงอ่านไปนะผมอะไรที่เป็น spoil เนาะ กูก็บ่นเยอะด้วยคืนแรก <laughs> พอคืนนี้มานิ่งเลยเจอหลอกโดยไม่ทันตั้งตัวครับผมแล้วไม่รู้วิธีเล่นด้วยฮะคิดว่ามันจะผ่านไปง่ายๆแบบว่าภาคหนึ่งนะผมที่คืนแรกผ่านไปไอ้คืนแรก ก็ไม่ได้ผ่านนะไอ้ม่วงมันก็มาไม่พักเลยนะ โอเคครับผมพี่ต้องดูซ้ายขวาแล้วก็หน้าใช่ไหมแล้วก็ไอ้ห้องกล่องนั้นใช่ไหม โอเคครับผม อ๋อนี่ไงมันลดด้วยเฮ้ยเอาแล้วตอนแรกมันไม่เห็นลดอ่ะ ตอนแรกมันไม่ลดนะครับผม โอเคคือถ้าพี่หมุนอย่างเงี้ยไอ้นั่นมันลดอีกแยะ มันก็จะลดเร็วเกินเพื่อน คือถ้าพี่ไม่หมุนอันนี้ปุ๊บไอ้ตัวนั้นจะออกมาแห่ใช่ไหม รับรองฮะถ้าพี่รู้วิธีเล่นน่ะไม่มีพลาดครับผมนี่ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ โอเคครับผม ก็คอยหมุนกล่องแค่นั้นใช่ไหมไม่มีอะไรยากครับผมนะแค่หมุนกล่องฮะ กล้องคือพี่ก็ต้องดูพึบพับพึบพับไปอย่างนี้เนาะ คือไม่ใช่อะไรครับผมไอ้ก่อนหน้านี้คือมันเป็นการแสดงครับผม <laughs> ไอ้ไฟฉายแบตเริ่มลดแล้วนะผมสงสัยพี่ฉายบ่อยไปเนาะ พี่ต้องไม่ค่อยฉายแบตใช่ไหม ต้องรอเสียงมาเหรอมันจะมีเสียงมาไหมอะหรือว่ายังไง อันนี้ก็หมุนไม่เลิกเลยอะไอ้กล่องอะ ไฟฉายมันมาใช้แบบนี้เนาะแต่มันก็ไม่ได้หมดเร็วเหมือนไอ้โอ้โหมันมีซากหุ่นยนต์อยู่นะ เฮ้ยน่ามามันมีเครื่องหมายตกกระจาย รู้แล้วรู้แล้ว มันมีเครื่องหมายตกกระจายนะผมแสดงว่าพี่เราหมุนกล่องใช่ไหมตอนแรกกูก็หาไปเถอะอะไรตกกระจาย <laughs> คิดว่ามันตกกระจายไอตอนพับกล้องคิดว่ามันเนี่ยมันอยู่ข้างๆ เปล่าครับผมมันอยู่กล้อง11เฮ้ยไม่รู้อันแรกไม่รู้ ไอ้ฟ็อกซี่มันก็นอนแอ้งแมงอยู่เมื่อกี้นี่หว่า ยังอยู่ครบใช่ไหม ไอตัวสีฟ้านั่นก็คือเจ้าบอนนี่ปะ ตอนแรกพี่คิดว่ามันไม่ใช่นะมันดูเหมือนตุ๊กตาน่ารักเกินไปอะไม่เหมือนไอ้บอนนี่ <laughs> ไอ้บอนนี่มันจะดูหน้าดุๆแต่นี่ครับผมมันสามทหารเสือใช่ไหมล่ะเฟดดี้ชิก้าบอนนี่นะครับผมมันต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นไอ้บอนนี่ครับผมแต่เป็นรูปแบบแบบตุ๊กตานะ เค้กเราแค่หมุนกล้องหมุนกล้องหมุนกล่องอย่างนี้เลยหมุนกล้อง <laughs> เฮ้ยอ้าวหวัดดีหวัดดีบอนนี่น้อย ไม่เป็นไรครับผมเราก็ค่อยหมุนกล่องไปครับผมไม่น่าจะตกใจมั้ยมันจะมีเสียงไหมอะเวลามันมาอย่ามาแห่กูเลยนะมันจะมาแบบไอ้นั่นปะวะภาคหนึ่งอะพอเปิดปุ๊บเปิดประตูอยู่ข้างๆปุ๊บมันทึง <laughs> แล้วก็หลอกกูเลยเฮ้ยโอ้โห บอนนี่เนี่ยมันไม่เหมือนบอนนี่อะ <laughs> ใช่ไหมทุกคนบอนนี่ภาคหนึ่งหน้ามันปั่นกว่านี้นะฮะไอ้ม่วงนะฮะผม หน้ามันปั่นกว่านี้เยอะ เนี่ยเฮ้ย ใช่ไหมไอ้ที่มันนอนกองหุ่นพังๆอยู่นั่นแหละไอ้บอนนี่ โหนี่คืนแรกเฮ้ยมีเสียงว่ะ โอ้โห แม่งคอยจะมุดท่อแล้วครับผม แล้วพี่ต้องทำไงอะถ้ามันมา ครอบหัวใช่ไหม หรือส่องไฟใส่มันส่องไฟกบใส่มันหรือเปล่า คืออันนี้แค่คืนแรกนะกูต้องมาหมุนกล่องด้วยต้องมาดูผีด้วย หัวจะปวดครับผม เฮ้ยแต่ตีห้าแล้วตีห้าแล้วเอาหน่อยปาล์มเอาหน่อย มันมาแค่ตัวเดียวเอง หมุนกล่องด้วยแล้วก็โอ๊ยมันไม่ออกมาเลยว่ะ ไม่มีนะไม่มีนะ โอเคครับผมหมุน เฮ้ยมีเสียงคาน เฮ้ยมีเสียงคานโอ้โหแม่งคานมาแล้ว แล้วพี่ทำไงวะ กล่องกูก็ต้องหมุนโอ้โหกระกุกกระกักแล้ว <laughs> มันจะหลอกพี่ตอนไหนเนี่ยกล่องกูก็ต้องหมุน โอ้โห กล่องก็ต้องหมุนแม่งก็มุดท่อมาอีก เอ้ยบอนนี่อย่าเพิ่งทำพ่อเลยไอ้โด มึงปล่อยพ่อไปเถอะพ่อเพิ่งเล่น <laughs> มึงปล่อยพ่อไปเถอะคืนแรกอะคืนสองเดี๋ยวค่อยมาเจอกันเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ของทุกคนก่อนว่าแต่ละตัวยังไงเดี๋ยวเจอกัน คือจริงๆพี่ก็ไม่อยากอย่างที่บอกพี่ไม่อยากรู้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้นไงมันจะไม่ได้แบบว่าลุ้นระทึกกับการที่ต้องเอาตัวรอดจากพวกมันนะผมแต่พี่มาหามารู้เองอย่างเงี้ยมันก็ดีหน่อยใช่ไหมล่ะแต่มันก็จะตายง่ายครับผมถ้าไม่รู้โอ้โห Easy ฮะ <laughs> ปากดีแต่ซีรีส์ก็ให้มายังไงก็ยังไง คือปกติอ่ะพี่จะจบไปแค่คืนเดียวถูกไหมแต่อันนี้พี่แถมคืน2ให้แล้วกันนะเพื่ออะไร เพราะว่ารอบแรกพี่ไม่รู้เลยไงเดี๋ยวพี่ขอคิดวิเคราะห์จากคืน2นี้เลยแล้วกันนะผม จะได้รู้ด้วยพี่คิดว่าวันนี้มันจะต้องออกเร็วมากกว่าเดิมคืน2แล้วพี่ต้องการทำการหมุนถ้าพี่เล่นคืน2ตอนนี้เลยพี่ก็จะได้ มันต้องมีตัวอะไรที่มากกว่าไอ้บอนนี่โผล่มา ก็นะผมทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะผมถ้าเกิดมีคนดูเยอะพี่ก็จะทำคืนที่2ต่อไปนะถ้าคืนนี้ผ่านก็เป็นคืนที่3ต่อไปแล้วกันนะผม ก็ขอให้มันผ่านเฮ้ยแต่ไม่ พี่ควรจะคงคอนเซปต์ก็คือคืน1 2 3 4 5ใช่ไหม จะเล่นให้ไม่ผ่านแล้วกันครับผมนี่ พี่ฮะมันแค่ข้ออ้างการตายไม่ใช่เหรอฮะ พี่ก็ว่าอย่างนั้นเลยเฮ้ย ไม่ใช่ดิมันโหยมันจะไปตายได้ยังไงวะเรารู้วิธีกำจัดแล้วนะผม มียากครับผมมียากเราก็แค่หมุนกล่องใช่ไหมถ้าบอนนี่ฟ็อกซี่ เฟรดดี้ ออกมาปุ๊บไอ้ห้องนี้มันจะออกด้วยไหม เฮ้ย ข้างบน แม่งห้อยหัวเลย ไอ้ฟ็อกซี่อันนี้ไอ้ฟ็อกซี่แบบเป็นตัวไม่น่ากลัวเหมือนไอ้ที่พี่เจอในภาคแรกนะครับผมเป็นเหมือนตุ๊กตาเนาะ พี่ต้องดูกล้องไปเลยโอ้โห กูว่าแล้วไงคืน2ต้องมีทีเด็ดครับผมออกมาแต่แรกเลย ในไอ้แล้วไอ้ห้องเนี้ย คือไอ้ห้องหุ่นยนต์มันไอ้ห้องที่มันเป็นแบบหุ่นเหมือนคืนแรกมันจะออกมาตอนไหนวะ ถ้ามันออกมาต้องทำยังไง ฉายไฟฉายใส่มันเหรอ เหมือนมีเสียงว่ะทุกคนโอ้โหกูว่าแล้วไง มารอแล้วครับผม โอ้ยมีเสียงคาน เสียงคานมาละโอ้โห บอนนี่ทำไมรีบจัง โอ้ย ไอ้จิกกี้ลูก มึงมาแพ็คคู่เลย โอ้ยกูเพิ่งเล่นใจเย็นๆ โอเคครับผมโอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ทำไงอะ เฮ้ยอะไรโอ้โหย โอ้ทุกคนถ้า พอเข้าใจแล้วถ้าเกิดว่ามันมาส่องตรงช่องไฟกบข้างๆอ่ะช่องลมอ่ะ ให้เราครอบหัวใช่ไหม ครอบได้เลยใช่ไหมไม่ต้องเปิดเหรอ มันมีเสียงคานอีกแล้วครับผม มันคานไม่หยุดเลยอะ มันจะโอ้ยอะไรอะ ไอ้ฟ็อกซี่ มึงตามมาโกงถึงภาค2เลยเหรอ <laughs> ไอ้ฟ็อกซี่ทำไงเฮ้ย ต้องครอบหัวใส่มันวะเนี่ย ไม่รู้ทำไงครับผมเฮ้ย มันไปยังไปแล้วไปแล้วไปแล้วกล่องก็ต้องหมุนอีกโอ้ย กูยุ่งยากแล้วไงโอ้โหจิกกี้มาอุ้ยอะไรอะ เฮ้ยเมื่อกี้มีเด็กหน้าตาประหลาดอยู่ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว กล่องก็ต้องหมุน ไอเด็กไปยังโอ้ยไอเด็กไปแล้วครับผมทุกคนเฮ้ยโอ้โหฟ็อกซี่มาอีกโอ้ยแม่งคานมา combo เลยอะ โอ้ยเมื่อกี้เห็นจิก้าแวบๆด้วยไอ้ฟ็อกซี่ก็มาทำไงวะ แบตลดครึ่งหนึ่งแล้วครับผม โอ้ยกล่องกูก็ต้องหมุน ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหเฟดดี้มาอีกนี่คืนสองจริงหรือเปล่าวะเนี่ย มึงออกกันไม่พักเลยอะ กล่องก็ต้องหมุนกล่องก็ต้องหมุน หมุนไว้หมุนไว้หมุนไว้ จะสังเกตมีแค่ มีแต่พวกหุ่นยนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ออกมานะผม ไอ้พวกตัวที่มันพังอยู่ในไอ้ที่มันภาคแรกอีกกล้องหนึ่งอ่ะ อันนั้นมันไม่มาอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า มันพังแล้วใช่ไหมผมพี่เห็นหุ่นมันเหมือนพังๆนะตอนไปฉายดูอ่ะ ใครมาวะเสียงคานเนี่ย เฮ้ย อะไรวะมันต้องทำอะไรวะ นี่แหละคือสาเหตุหนึ่งของการที่พี่ไม่รู้นะผม มันเลยทำให้พี่ก็ไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าจะเล่นไงครับผมโอเคครับผมทุกคนเกมนี้แม่งทำพี่หัวร้อนตลอดอะ <laughs> ไม่ได้กลัวแล้วตอนนี้ทุกวันที่หัวร้อนแล้วผมก็ใครอยากให้มีคืนที่2ต่อเร็วๆนะผมก็ฝากช่วยกันดูนะผมช่วยกันแชร์ให้พี่ด้วยนะผมช่วยกดไลค์ด้วยเนาะก็ถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่จะรีบมาทำคืนที่2ลงเลยซึ่งจะไม่ให้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้แน่นอนครับผมอาจจะไม่ได้ดูรีวิวแต่พี่จะขอดูคอมเมนต์ของทุกคนแล้วกันนะผมว่ามันเป็นประมาณ step ไหนเนาะจะได้เอาไปเล่นได้ครับผมและถ้าพี่รู้ step แล้วจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับผม <laughs> นี่ เป็นไงอะ confirm เขาให้โอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมไปแล้วบ๊ายบาย